ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับ การปลูกแตงของเฮาก็สิมีปัญหาครับ ระบบสายน้ำหยดตันครับวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นครับบ่ให้สายน้ำหยดเฮาตันครับมื้อนี้เฮามาเบิ่งกันครับว่า วิธีการแก้ไขเบื้องต้นคือ ไม่ให้สายน้ำหยดอุดตันเนื่องจากตะกอนปุ๋ยนะครับเนาะการวิธีแก้ของเฮาก็มีลักษณะดังนี้ครับ เวลาเฮาขึ้นน้ำมาครับ เฮาก็มาทุกอาทิตย์เราจะต้องมาเปิดนะครับวาล์วน้ำเดี๋ยวครับเบิ่งครับ ก็นี่คือวิธีแก้ไขปัญหานะครับเนาะของผมเบื้องต้น คือผมจะใส่วาล์ว วาล์วน้ำไว้ปลายสายนะครับนี่ครับ แล้วผมจะมาเปิดเปิดเอาปุ๋ยออกนะครับ มันจะมีลักษณะ ถ้ามีตะกอนปุ๋ยครับมันจะเป็นดำๆสิครับนะครับ นี่ครับตะกอนปุ๋ยที่ทำสาเหตุที่ให้มันตันนะครับเนาะ ทุกตัวนะครับใส่วาล์วน้ำที่ปลายสายนะครับ เปิดครับ เปิดนี่ครับ มันจะเป็นขี้ดำๆอยู่นี่ครับ นี่ครับ เอาเปิดไว้สักสองนาทีเปิดน้ำถ้ามันใสแล้วเราก็ปล่อยออกนี่ครับทุกตัวนะครับ ผู้ใดมีวาล์วน้ำเก่าๆกับใส่ไว้ครับ นะครับขี้ปุ๋ยไหลออกมาได้สักพักหนึ่งครับก็ปิดไว้ นี่ครับ นี่ใสแล้วครับ ใสเขย่า เขย่าสายเบิ้งครับ ให้ขี้ตะกอนปุ๋ยมันออกมาครับ นี่ครับ แก้ไขปัญหาดังนี้นะครับเนาะปล่อยออกปล่อยออกครับ ของผม เป็นว่าวเก่าครับว่าวเก่าที่ ใช้แล้วก็เลยเอามาประยุกต์ดัดใช้ เอาครับฝากกันครับ ระบบสายน้ำหยดบ่อยากให้มันตันครับ เขย่าเขย่าครับ เฮ็ดที่ละแปลงก็ได้ครับ นี่ครับดำปื้อๆเลยครับน้ำ รอยมันใสครับเขย่า เอาครับฝากกันไว้ซ้ำนี้ครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาทุกอาทิตย์เราต้องมาเปิดนะครับ เพื่อบ่ให้ปุ๋ยตันเป็นตะกอนครับ สวัสดีครับกิจสาระ เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่สนใจในการปลูกแตงสวัสดีครับ